เต็มคือแบบนี้
เอาเร็ว มาช่วยอุ้มกับมีนาซื้อให้ครบพันออเดอร์เร็วๆเดี๋ยวได้จุ๊บแก้มสองข้างไวๆไวๆไวๆเลย เอออยากเห็นจุ๊บแก้มสองข้างกดตะกร้าเดี๋ยวนี้ ทันที ไวๆ กดเข้ากดเข้า อย่างเร่งรีบ รีบๆเร็วรีบรีบ รีบรีบเร็วกดเลยกดตะกร้าเดี๋ยวนี้กดตะกร้าเดี๋ยวนี้ เร็วอยากให้จุ๊บแก้มสองข้างต้องกดตะกร้าเดี๋ยวนี้ รีบกดกันเลย เร็วเข้ากดไวๆ เร็วเร็วเร็วช่วยกันกดอย่าหัวเราะกดกด
อย่าหัวเราะ
กด
หัวเราะกดได้อย่าง
เออกดตะกร้าเดี๋ยวนี้ปากหัวเราะมือจิ้มจิ้มจิ้ม จิ้มจิ้มเร็วๆกดออเดอร์อู้ข้างในหนาวมาก
ก็วันนั้นวันที่กลับไป
แล้ว นี่ลงทุนลงแรงกันมากนะเนี่ยช่วยกันขายเร็ว เร็วกดตะกร้าไปกดตะกร้ากันเร็วๆเอาให้ได้พันออเดอร์ก่อนขึ้นเครื่องนะจ๊ะ เร็ว เดี๋ยวอุ้มกับมีนาจะได้แบบว่าจุ๊บแก้มสองข้าง เร็ว เร็วกดตะกร้ากดตะกร้าเลย แถวแถวนี้แหละ
ไปไหนแล้วคืออีกตั้งนานกว่าจะบินไม่ไปไหน
ไปหา บ้านไปร้าน
มีรถเช่าเหรอ
เช่ามิวเอ็มเช่า ซี อาร์ วี อยู่ไม่งั้นจะไงล่ะป้ายป้ายไฟอีก
เออ กระเป๋าไปไหนละ
แม่มาแล้วอยู่ในรถ
อ๋อมันมาเอาเอามาดิ
โอ้โหผ้าไฟ
ไม่หนูจะเอากลับ
อ้าว ที่ลงในออนด้วยนะอยู่นู่นน่ะ
แม่จะเอาไปให้เหรอ
อืม ไปเอง
แล้วหนูต้องใช้ของคือหนูไปสุวรรณภูมิ
ไม่บอกเลย
จริง
กระเป๋าหนักปะเนี่ย
ไม่หนัก
มันไรอยู่เหรอ
ฮะเออเออ เข้าข้างใน อะไร เอาอะไร
เขาบอกว่าเขาบอกว่า พอออกมาทิ้งแล้วเลย
มันแน่นอนอยู่แล้ว
โอ้ไม่เอาไม่เอา
<laughs>
อ๋อ
ใครไปเอากระเป๋า
ขอรูปหนึ่งขอรูปหนึ่ง
อะไร
ขอรูปหนึ่ง
รูปอะไรเขาไลฟ์อยู่
ไอ้นี่ไม่ได้ไลฟ์
กระเป๋าอยู่ไหน
เออ
อ๋อขอโทษขอโทษ
<laughs> มาดิมาตรงนี้ เออชิดๆหน่อยต้องกระเยงนะเนี่ยใครกับนางงามต้องยืนกระเยง
นางงามไม่ได้สูงขนาดนั้นค่ะ
เตี้ย
<laughs> ไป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 
กระเป๋าน้องอยู่ไหนอะ
เดี๋ยวไอ้นั่นให้คนแววอยู่
กำลังไปเอา
อยู่ในรถที่แม่ใช่ป่ะ
ในรถ
โคตาก้าต้วยมา โอ้ยบอสอยู่นี่ตายแล้วหนีก่อน เดี๋ยวถามออเดอร์อีก เพื่ออะไรวะไอ้ชาย ตื่นแล้วเดี๋ยวก็นอนอีก เฮ้ยยังไม่มีกระเป๋าก็เช็คอินไม่ได้
แล้วกระเป๋าน้องมายัง
ไปเอาอยู่
เขาเอาไปให้นู่นเหรอ
ต้องเอาไปโหลดด้วยไง
ตอนนี้คือสาธารณะน้ำหลัง
มามีไปไหน
ตอนนี้ไปไหนเนี่ย เสร็จแล้ว เสร็จแล้วเหมือนกันเลย
อ้าว ไวเกิน
พอๆกับคุณนวัดอิสระไกรศิษฐ์
คุณน้อยอิสระไกรศิลป์ยังอยู่หน้าประตูอยู่เลย
เข้ามาก่อนดีแล้วเดี๋ยวเขาจะถามเลยมีออเดอร์แล้ว น้องลองเลื่อนดูให้ชื่นใจชื่นจิต บึ้ม อ่า
เอาเอาดีเอา
น่าจะยากนะออเดอร์หนืด ออเดอร์หนืดละ
โหลดเลยไหมจะโหลดด้วยกันเลยไหม
โหลดด้วยเหรอไม่ได้โหลดนี่
ใบนั้นโหลดใบนั้นโหลดต้องรอแม่ก่อน อ๋อให้เขาไปก่อนเหรอ
เป็นในส่วนของยางรัฐบาล
ไม่ได้ยางรัฐบาลเนาะ
ยางวงค่ะ
ยางวงมัดผมอยู่
แล้วแต่แล้วแต่
กดเร็วสบู่ก็ละเท่าไหร่เท่าไหร่นะ ห้าสิบกว่าบาท
ใช่
สบู่ห้าสิบกว่าบาท
ดูถ่ายกัน
อืม I'm not animal the zoo
I am not animal in the zoo สรุปคลิปนี้ออก
animal in the zoo น้องทางนี้ รถน้องอยู่ไหนอะในตัวเมืองปะเมืองเก่า
ชั้นสองชั้นสอง
อยู่ข้างล่าง
I'm not animal in the zoo นี่
ฉันไม่ใช่สัตว์ฮะ
ให้ตายเถอะ
หืม
รอกระเป๋าก่อนหรือไปต่อไว้ก่อนแล้วค่อยให้เขาเอากระเป๋ามายื่นให้
ไม่ต่างกันหรอก
อยู่ตรงนี้ก็ได้
สุดท้ายก็ได้เข้าอยู่ดี
ใช่เนี่ย
บอกไม่ได้ไม่ได้เช็คอินไม่ไม่ได้ลง
เช็คลงลง
เสื้อกันหนาว
กดกดกด กด <laughs> กดไม่ได้ก็กดหัวคนข้างๆเอา
แปลกๆได้กี่ออเดอร์เฮ้ยเมื่อกี้บอยบอกว่าถ้าได้พันออเดอร์จะให้เลยนะ
หก พรีเซนเตอร์
เตอร์เขาเปิดให้ดูแล้วสามล้าน
ใช่สามล้านห้า
สามล้านห้า
เฮ้ยเดี๋ยว
แม่กูโอนเลยอ่ะมา
สามล้านห้านะ
<laughs>
ยังไง
เร็วทุกคนเนี่ยไปกดตะกร้าให้พี่อุ้มด้วย ในในในไลฟ์พี่อุ้ม
เร็ว
เร็วไปกดตะกร้าเร็ว
เร็ว เคลียร์แล้วพอมีตัวเงินเข้ามาใส่แว่นเตรียมแล้ว
ใส่แว่นแบบว่าคำนวณแล้ว
คำนวณแล้วอุ้ยมาอย่างน้อยยังไม่อยากให้เดินเข้ามาเลย ไปกดได้
ไอ้มีนากับอุ้มเร็วถ้าครบพันออเดอร์บอสบอกว่าจะให้พรี
ทำได้เงินบ้านเหลือปะปะ
ไม่เหลือ
เซนเตอร์หนึ่งตัว ถ้ากดถ้ากดตะกร้าได้ครบพันออเดอร์วันนี้นะ
ใครวะน่ะไม่ใช่
ได้พรีเซนเตอร์หนึ่งตัวเร็ว
เร็ว เบ้
เร็ว
บาย กดช่วยกันตึกตึกตึก
ได้กี่ออเดอร์แล้วเนี่ย กี่ออเดอร์แล้ว
เนี่ย ตอนนี้อาจจะอ่าหกร้อยสี่สิบสี่
ตอนนี้หกร้อยสี่สิบสี่เหลืออีกสามร้อยหกสิบออเดอร์
เออเป็นไงล่ะ
โอ้ไปกดอันที่
นักบัญชีนะ
มันมีออเดอร์อะไรมันมีอะไรบ้าง
ไปกดอันที่มันถูกที่สุด่
สบู
มี
อะ
อะไรมันมีอะไรบ้าง
สบู่นะคะสบู่ประมาณห้าสิบกว่าบาทนะคะเป็นในส่วนของน้ำหอมหนึ่งร้อยกว่าบาทนะคะ
หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าบาทก็มี
เออหรือจะเป็นน้ำพริกนะคะรสต้มยำที่
อุ้ยมาแล้วออมเครือบ ใครเรียกใครเรียกใครเรียก
นี่นี่นี่เขาเรียกอยู่ข้างหลัง
ฮะอ๋อ
ทุกคนมันมีน้ำพริกรสต้มยำด้วยนะคะ
ไอชาลอตลืมของอะไรของมันไว้เนี่ยจำเป็นหรือเปล่า
โอ้ยลืมกันให้หมด
แม่จะกดแล้วแม่กำลังจะกดนี่
เออเร็วๆเดี๋ยวจะเลิกผลิตสามเดือนนะ
เออไหนวะ มีกี่ตัวเนี่ย
ทำได้อยู่แล้ว
ได้
อยากรับสิ่งที่เรียกว่าพรีเซนเตอร์ป่ะ
เท่ว่ะคนอะไรวะงง
ของของ
อุ้ยอุ้ยกดแล้วกดแล้วกดแล้ว
อันนี้คือแม่มากับแม่นำทีมเด็กมา
พี่คะน้ำพริกอ่ะเดี๋ยวมันจะเลิกผลิตสามเดือน ใช่ตอนนี้เหลือหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาท
ถูกต้อง
อร่อยมากนี่เข้าไปกดเลย
นี่มาแล้วบ้านนี้
เฮ้ย
วิ่งอะไรอ่ะร้อยเก้าเก้าเนี่ย
น้ำพริกรสต้มยำเขาจะเลิก